เต่าอะไร เอาเต้นเต้นเต่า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  เอานกเขาบินข้ามเขาร้องไง ตัวเมียตีปีก ตัวเมียตีปีก เอ็นหยังเอา ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน จ้าจ้า จ้าบกาบจึงตึงกาบกาบกาบ อ้าวอ้าวอย่าทวด ไหน อ่ะเต้นดิสองคนเต้นยังไง เต้นดูเต้นดูอังอังแต่งแต่งแต่งอืม
ปูลำปูนา
อืมเอา
ตับ
อืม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  ไหนจับปูดำร้องไง เอาดิจับปูดำ
กับปูลำพยำปูนาตับปูนา นอนได้ สนุก เลยนอนนอนได้ อะไร นอนเจ
หลับไป
ไป
โอ้เก่งจังเลยว่ากัปตันร้องเพลงได้ยายหลอดดิ ยายหลอดจึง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 ดีดีดี
ปูลำพลำปูนา เกียกเกียกเกียกเป็นคิงเกียกของลิง
อืม
ลิงมัน มัน
อะไรลิงมันไม่อยู่นิ่ง
มันถูกวิ่งกันเลยไม่มา
อืม
เกียกเกียกเกียกเป็นคิงเกียกของลิง
เออ
ลิงมัน มันถูกวิ่งกันเลยไม่มาเกียกเกียกเกียกเป็นคิงเกียก
อืมอ้าวร้องต่อ
ยิง ยิงมันวิ่งมันถูกวิ่งกันดูไหมมา
<laughs> เออ
กาบกาบกาบ กับปูลำรำปูนา กับปูมา เด้ง
นะ
โอ้แมงรักเต่ากูกังนัง โอ้แม่กินลูกต้นรักเทียบ
<laughs> ยังกินนูนใต้ต้นมะเขียบ <laughs> เด็กชายกัปตันครับผม เด็กชายกัปตันดูเดินเดินเดินร้องเพลงไปแล้ว <laughs>